สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะฮะ มาพบกับเบนซ์โยรัชดานะ บอกได้เลยว่าเบนซ์จะพามาทำความรู้จักรถ เอส ยู วี Toyota Majesty ปี สองพันยี่สิบ บอกได้เลยว่าใหม่มากเลย เป็นรถสไตล์ผู้บริหารสไตล์ครอบครัว ราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะพูดได้เลยว่าแจ่มมากๆ เป็นเครื่องดีเซล สำหรับด้านหน้านี้นะฮะ มาพร้อมกับโคมไฟเรนโปรเจคเตอร์ อ่าหรูหรากันเลยทีเดียว ให้ดูได้เลยว่าหรูหรามากๆ กระจังหน้า กระจังหน้าหลายซี่เลย มันทำให้ดูเหมือนกระจังหน้าแบบทรานส์ฟอร์เมอร์มากเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรากดให้ดู อ่ะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างตัวรถกัน สำหรับด้านข้างตัวรถนี้ แม็กเดิมๆจากโรงงานโตโยต้ามาให้เลยอ่า สีขาว รถเป็นสีขาวนะ เป็นสีขาวมุก เป็นสีเดิมสีบาง รถไม่เคยมีเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอน ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำเบนซ์ยินดีรับประกันยินดีคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าตรวจสอบเจอ อ่ะ เดี๋ยวเบนซ์จะพาไปชมด้านในกันว่าจะ กว้างขวางหรูหราขนาดไหนสไตล์ผู้บริหารขนาดไหนไปชมกันเลยครับ อ่ะ เรามานั่งด้านหลังกันแล้วนะ บอกได้เลยว่า ผู้โดยสารเนี่ยสามารถนั่งได้สี่ท่าน ครอบครัวหนึ่งเนี่ยได้สบาย บรรจุของได้เยอะ มาพร้อมกับ power outlet นะเห็นไหมมี power outlet ด้วยนะท่านผู้ชม มีแอร์รอบคันอย่างแน่นอน บอกได้เลยว่ากว้างขวางมากๆเลย เหมาะมากๆเลยนะท่านผู้ชม รถเป็นเครื่องดีเซล แล้วตอนนี้นะท่านผู้ชม ถ้าใครสนใจให้ติดต่อมาหาเบนซ์เลยนะท่านผู้ชม เบนซ์มีส่วนลดพิเศษ ถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะ ใครสนใจติดต่อมา ศูนย์หกสาม สองเจ็ดสาม ห้าห้าสองแปด เดี๋ยวเราไปชมหน้าเครื่องยนต์กันเลย ไปชมกันเลยครับ อ่า สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะ เป็นเครื่องดีเซล สองจุดแปด พูดได้เลยว่าขึ้นเขาลงห้วยเนี่ย ดู ปราดเปรียวอย่างแน่นอน อ่ะ มาตากล้องพิมพ์เอ่อซูมมานี่เลย มีตรามอกครบนะ รถไม่มีการชนอุบัติเหตุพ่นสีหรือพ่นซอกอย่างแน่นอน หัวน็อตเดิมๆโรงงาน คานเนี่ย คานเดิมๆเลยให้ดูเลย เครื่องยนต์นะ เป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี พูดได้เลยว่าประหยัดน้ำมัน อ่า Toyota เน้นประหยัดน้ำมัน เน้นความปลอดภัย มาพร้อมกับ Airbag รอบคันอย่างแน่นอนนะ ราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจติดต่อ ศูนย์หกสาม สองเจ็ดสาม ห้าห้าสองแปด โทรหาเบนซ์ได้เลย กิ้งกังมาได้เลย ใครสนใจให้โทรมา หรือ add ไลน์ B E N Z เจ็ดสี่เก้าสี่ สนใจติดตามคำไหน กดกระดิ่ง กด Subscribe กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณครับ